มาประชุมเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหา ไฟฟ้าของราษฎร กัน
ในการที่จะทำเข้าไปได้ไหมเหมือนอย่างคลองพอกเนาะเล็กไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรบกวนทางที่
เดินเรื่องต่อทันทีนะครับไปอัปเดตตลอดนะพี่นะ
ครับก็ล่าสุดเลยนะ ผ่านแล้วนะ 2 กรกฎาคม 2568 คณะกรรมการสงวนสัตว์ป่ามีมติเห็นชอบ
โอเค
กรมผมกำลังเสนอใช้แผนที่ตัวใหม่ แหล่งน้ำให้ช้างนี่ดูก็ได้มันเป็นที่เก่าไหมครับท่านกำนันผมว่าแค่ไปเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรปรับปรุงเฉยๆ ทีหนึ่งอ่ะบางทีแจ้งมา พ่อแจ้งคนเดียวนะแจ้งมา200ไร่ก็มี300ไร่ก็มี ผมเพิ่งเห็นที่
ท่านหัวหน้าเขต นะครับ ว่าจะลงตรงนี้เนี่ยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ท่านผู้ใหญ่นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ท่านผู้ช่วยนะครับ ที่ได้เรามา
ครับก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการประชุมวันนี้นะครับ กับท่านสสเล็กแล้วก็ท่าน นายกอบต.ปะตงกับทีมงานนะครับก็แก้ไขความเดือดร้อนหลายเรื่องอยู่โอเคไปเดินทาง